สวัสดีค่ะจ๋า Tarot สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้จ๋าจะพาคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ มาอัปเดตพลังงานความคิดความรู้สึกของคนที่คุณกำลังคิดถึงเขาอยู่ในใจนะคะ เรามาดูกันว่าในวันนี้ตอนนี้คนที่คุณกำลังคิดถึง เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ The Emperor คนที่คุณมาถามถึงหรือคนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่ในใจ เขาเป็นคนที่มีภาวะของผู้นำสูงมาก เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง และมีอีโก้สูง เพราะความที่เขาเชื่อมั่นในความคิดของตัวเอง เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองเนี่ยแหละค่ะ มันเลยทำให้เขาไม่ค่อยจะยอมอ่อนให้ใคร เป็นคนที่รู้สึกยังไงก็ไม่พูด เป็นคนที่คิดยังไงก็ไม่บอกให้กับคุณได้รู้ 7ไม้เท้าจ๋ารู้สึกว่าตอนนี้คุณกับคนคนนี้อาจกำลังอยู่ในช่วงที่มีปัญหากัน มีการบล็อกกันฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งบล็อกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งปิดกั้นกัน และจ๋ามองว่าอาจจะเป็นตัวเขาเองก็ได้นะคะ ที่บล็อกคุณปิดกั้นคุณ แต่การบล็อกการปิดกั้นของเขามันไม่ได้เป็นเพราะเขาไม่ชอบคุณหรือ ไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่อยากพูดไม่อยากคุยกับคุณนะคะ แต่จ๋ามองว่าจากหน้าไพ่ที่ขึ้นมาเขายังไม่กล้ายอมรับความจริงว่าประเด็นหรือปัญหาที่คุณกับเขาเพิ่งมีกันล่าสุด มันคือเขาเป็นต้นเหตุ มันคือเขาเป็นสาเหตุของปัญหาทั้งหมด คนคนนี้ยังไม่กล้ายอมรับความจริงเลยเลือกที่จะใช้วิธีบล็อกหรือปิดกั้นคุณเพื่อหนีปัญหา เพื่อรอให้คุณเหนื่อยรอให้คุณล้าแล้วรอให้คุณไม่โกรธไม่เกลียดเขาแล้ว เขาถึงจะค่อยๆเนียนๆปลดบล็อกติดต่อคุณมานะคะ ตอนนี้การกระทำของเขาถ้าหากเขาบล็อกคุณอยู่คลิปนี้คือพลังงานของคุณ เขาบล็อกเพราะเขายังไม่พร้อมที่จะต่อสู้กับความจริง ไม่พร้อมที่จะตอบความจริงหรือพูดความจริงกับคุณนะคะ ห้าเหรียญสัญญาณของการง้อมาเลยค่ะ เหมือนที่จ๋าบอกถ้าหากเขารู้สึกว่าคุณเหนื่อยคุณล้าคุณไม่ตามเขาแล้ว คุณพอแล้วเขาอยากทำอะไรก็ปล่อยเขาทำไปเลย เขาจะค่อยๆปลดบล็อก แล้วค่อยตามตื๊อตามง้อคุณแบบเนียนๆ คนคนนี้จะปลดบล็อกในวันที่คุณรู้สึกว่าอ่ะช่างเขาเถอะ ไม่ปลดก็ไม่ปลด ไม่ตอบก็ไม่ตอบ คุณก็จะไปตามทางของคุณแล้ว คือวันที่คุณเริ่มปล่อยวาง คือวันที่คุณเริ่มถอดใจ คนคนนี้จะปลดบล็อกแล้วตามตื๊อตามง้อคุณอีกครั้งนะคะ เพราะเอาจริงๆ คนเก่ง คนปากกล้าปากเก่งคนนี้นะคะ คนที่ทำอะไรไม่เคยมองว่าตัวเองผิดคนนี้ เขา ไม่มีใครนอกจากคุณ ชีวิตของเขาเขาขาดคุณไม่ได้ เขาอาจจะมีคนมากมายล้อมรอบล้อมหน้าล้อมหลัง แต่ไม่มีใครที่จะรู้ใจเขาหรือเข้าใจเขาเท่ากับคุณ ดังนั้นคนคนนี้เสียคุณไม่ได้นะคะ และการที่เขาบล็อกเพราะเขากลัว กลัวว่าคำตอบของเขาหรืออารมณ์ของคุณมันจะทำให้เราทะเลาะกันหนัก แล้วมันจะพาไปสู่การสูญเสียคุณ เขาเลยเลือกที่จะหนี เลือกที่จะหนีปัญหาเพราะความกลัวนะคะ แล้วเดี๋ยวเขาจะกลับมาตามง้อคุณในวันที่คุณเริ่มอ่อนแรงลง 9ถ้วย ถ้าหากคุณมีปัญหาเพราะความระแวงเพราะความสงสัยนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์หรือว่าเขาไปมีใคร คนคนนี้เป็นแค่คนที่โอเพนเป็นแค่คนที่ไม่ปิดตัวเอง เป็นคนที่ยอมหรือพร้อมเปิดที่จะเรียนรู้จากคนใหม่ๆ แต่เขาไม่ได้มีใครหรือไม่ได้ให้ความสัมพันธ์กับใครเป็นพิเศษ เขาอาจจะคุยกับคนมากหน้าหลายตา นั่นเป็นเพราะนิสัยของเขาที่เป็นคน friendly เป็นคนเข้ากับคนได้ง่าย จนบางครั้งเขาลืมคิดไปว่าการพูดคุยกับเพศตรงข้ามหรือกับเพศเดียวกันในบางสถานะ มันต้องมีขอบเขต มันต้องมีเส้นแบ่ง แต่เขาแยกไม่เป็น เขาไม่รู้ว่ามันแตกต่างกันยังไง เขาเลยให้ความเท่าเทียมกันกับทุกคน และนี่มันคือประเด็นที่ทำให้คุณกับเขาทะเลาะกัน แต่จริงๆ คนคนนี้ไม่เคยคิดที่จะนอกลู่นอกทาง หรือไม่เคยคิดที่จะให้ใครเข้ามา นอกจากคุณนะคะ คนคนนี้เขาเปิดรับคุณแค่คนเดียว แต่เพียงแค่เขาจัดการพฤติกรรม และนิสัยของตัวเองได้ไม่ดีพอเท่านั้นเอง The Hangman ตอนนี้บอกได้เลยนะคะว่าคนคนนี้อึดอัดมากกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ อึดอัดมากกับการที่เขาต้องบล็อกหนีคุณ เพราะช่วงเวลานี้ชีวิตของเขามันมีอะไรหลายอย่างเกิดขึ้น ซึ่งปกติแล้วจะเป็นคุณที่จะต้องได้รับรู้เรื่องราวเหล่านี้ จะเป็นคุณเพียงแค่คนเดียวที่ได้รู้ความเป็นไปของเขา แต่พอเขาบล็อกคุณเพราะความกลัวเพราะการหนี เรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขาในช่วงนี้เวลานี้เขาก็ไม่สามารถบอกใครได้ บอกคุณก็ไม่ได้ ทุกอย่างมันเลยเก็บไว้ที่เขาคนเดียว ดังนั้นในช่วงเวลานี้เขาอึดอัดมากนะคะ กับการที่ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกับคุณ The Lover เขายังรักคุณเหมือนที่จ๋าบอกเลยว่าเขาอาจจะเหมือนคนที่เปิดคุยกับคนได้ทั่วไป แต่จริงๆแล้วคนคนนี้เขารักคุณนะคะ และเขามองแค่คุณคนเดียว ต่อให้มีคนสวยกว่าหล่อกว่าเดินเข้ามาหรือพยายามเข้ามาในชีวิตเขาก็ไม่สนใจใคร เพราะสายตาเขามองแค่ผู้หญิงที่อยู่ตรงหน้ามองแค่ผู้ชายที่อยู่ตรงหน้าเท่านั้น ดังนั้นจริงๆแล้วคนคนนี้รักคุณมาก แต่เขาแค่แสดงออกไม่เป็นเท่านั้นเองค่ะว่าขอบเขตหรือ limit ในการพูดคุยกับคนอื่นที่ไม่ใช่แฟนมันควรทำได้แค่ไหน ซึ่งในตอนนี้เขาจะกลับมาตามตื๊อตามง้อคุณในวันที่คุณเริ่มอ่อนแรง ระยะเวลาที่จะมองเห็นนะคะ เร็วที่สุด เร็วที่สุดคือภายในเดือนธันวาคมนี้นะคะ ที่คนคนนี้จะกลับมาในชีวิตของคุณ แต่ช้าที่สุดบางคนบางกรณีอาจจะเป็นช่วงเดือนเมษาหรือเดือนมิถุนายนได้นะคะ อยู่ที่ว่าความกลัวของเขาที่มีต่อคุณ และท่าทีของคุณที่มีต่อเขามันยังรุนแรงแค่ไหน ถ้าหากคุณอ่อนแรงลง หรือคุณเริ่มปล่อยวางได้มากขึ้น หรือคุณปล่อยปลงกับเรื่องเขาได้มากขึ้น ได้เร็วแค่ไหน เขาก็จะกลับมาเร็วแค่นั้น แต่โอกาสสูงมากนะคะ ที่ภายในเดือนธันวาคมนี้เขาจะกลับมาเคลียร์ใจเคลียร์ประเด็น และตามตื๊อตามง้อ และขอกลับมาเป็นคนรักของคุณอีกครั้ง นี่คือพลังงานความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในวันนี้นะคะ ต่อไปมาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ 80-100% นะคะ ชาวธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิก ชาวธาตุไฟราศีเมษสิงห์ธนู ชาวธาตุลมราศีเมถุนตุลกุม คนที่เกิดวันที่ 4 14 24 คนที่เกิดวันที่ 7 17 27 ถ้าหากใครคิดว่านี่คือพลังงานของคุณน้อมรับพลังงานนี้กลับไปนะคะ และจ๋ารบกวนกดหัวใจกดติดตามเป็นค่าครูให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ